มิงกะลาบา สบายดี สวัสดีครับ อ้าว โอ้โฮ สามภาษาเลยเหรอเนี่ย ครับ อื้อฮือ มีเรือมาล่องระหว่างฝั่งไทยกับพม่านะครับ พบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีด ตอนนี้ผมอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำครับ เพราะว่าฝั่งนั้นเป็นพม่า ฝั่งนี้เป็น เอ่อ ไทย ฝั่งนั้นเป็นลาว
หาโอ้นะมันทำมานี่
ใช่ครับ
เนี่ยผมมารถมาจอดนี่แล้ว
อา ได้
มันไกลเดินมาไกลผมก็เลยกลับเอารถมาจอด
ครับๆครับๆ โอ้โฮ ครับ เนี่ยครับ สีทอง ๆ นี่ โอ้โฮ เหมือนคาสิโนเลยนะ
นี่เหรอ
ใช่ คาสิโน
เห็นแต่หลังคานี่นะ
อืมครับ
โอ้
โอ้โฮ แล้วนี่มีเกาะกลางด้วยนะครับเนี่ย โอ้โฮ
โอ้อันนั้นอะไรหนังสือไทยหรือหนังสือลาวนะนั่นน่ะ
นั่นเหรอ
เออ
โอ้โฮ นี่ใช่ไหม โอ้ เหมือนด่านอะไรสักอย่างนะครับ
เหรอ
ใช่
หนังสือไทยลาว
ๆ ลาวครับ ลาว
อ๋อเหมือนกันเนาะ
คล้าย ๆ กัน
เออ
โอ้โฮ ลาว
อยู่ตรงนี้แหละ
อันนี้อื้อฮือ
ทางนั้นพม่าใช่ไหม
ถ้า ถ้าด้านนี้พม่าครับ เนี่ยครับ นี่พม่า
ไหน นี่เหรอ
เนี่ยครับ ใช่ที่เป็นที่เป็น
อ๋อนี่
เอ่อ
หลังคาแดงๆนี่
หลังคาแดง ๆ ใช่ แล้วก็มีต้นไม้เนี่ย เนี่ยครับพม่า อา เนี่ยพม่า
ก็พม่ามันก็นอกติด
อันนี้ อันนี้ลาว นี่ลาว
ติดน้ำโขงเหมือนกันแล้วนี่
ใช่ครับ อันนี้ อันนี้เป็นแม่น้ำรวกครับ อันนี้แม่น้ำรวกแม่น้ำรวก
อ๋อ อันนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เจอกับแม่น้ำโขงเลย ตรงนี้เลยเรียกว่าสบรวก
อ๋อศพอ๋อ
อา ใช่ครับ ใช่ แล้วมีทางเดินด้านล่างด้วยนะครับเนี่ยโอ้โฮ
อืม โอ้โห
ได้ เดี๋ยวเราไปที่ป้ายด้วยกันครับ ผมไม่ได้มานานแล้วนะ ผมอะไม่ได้ มานานแล้ว ครั้งนี้ ครั้งที่ สอง เป็นเตื้อที่ สอง นะ
ใช่
โอ้โฮ มีบริการเรือนำเที่ยวรอบเกาะไทย ลาว พม่าด้วยนะครับ
ถ้าตอนมาใต้
ใช่ครับ เส้นทางการท่องเที่ยว
อ๋อเรือแท็กซี่อ๋อที่ท่องเที่ยวเหรอ
โขง ใช่ครับ
เรือเรืออะไรมั้ง
โอ้โฮ นี่ถ้ามีเวลามากกว่านี้นี่ก็อยากอยู่นะ
โอ
หน้าสดนะ
้ โอ้
เพราะว่าได้เห็นฝั่งแบบทุกฝั่งเลย ใช่ ตรงนี้นี่มีนักท่องเที่ยวเยอะมาก ๆ นะครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ โอ้โฮ นะ อ้าว มีคนเข้าไปแล้ว
เข้าไปถ่ายมันเฉยมันสุดยอด
นี่ครับ โอ้โฮ ใช่แล้ว ใช่ ด้านล่าง อื้อฮือ อันนี้สปีดเลยนะครับเนี่ย เร็วมาก ๆ ใช่ครับ อื้อฮือ โอ้โฮ สุดยอดไปเลย นะครับ อื้อฮือ สวยมาก อันนั้นก็ร้านขายของเยอะมากนะครับ โอ้โฮ ได้ สามเหลี่ยมทองคำ อื้อฮือ โอเค ได้ คร่าว ๆ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปแวะถ่ายรูปเพิ่มเติมก่อน โอเค ได้ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ